สวัสดีค่ะ วันนี้ My Sweet home มาในรูปแบบของ In Kitchen เราจะมาทำข้าวผัดสารพันตามของที่มีในตู้เย็นกันนะคะ ของที่มีในตู้เย็นนี่แหละค่ะ สามารถนำมาทำเป็นอาหารจานโปรดได้ทีเดียว เครื่องผัดของเรานะคะ ก็จะประกอบไปด้วย หมูหมักเบคอนไส้กรอก ไว้วันหน้าพี่ติ๋มจะมานำเสนอวิธีทำหมูหมักกันนะคะ อีกสิ่งที่ขาดไม่ได้คือไข่ไข่ไก่ไข่เป็ด มีสองอย่างก็ใส่สองอย่างไปเลยนะคะ สำหรับผักที่ผัดก็จะมีมะเขือเทศ แครอทหอมหัวใหญ่แครอทพี่ติ๋มก็จะต้มแช่ไว้ในช่องฟรีซ สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือกระเทียมสับ เนยเค็มให้มีกลิ่นหอมของเนยนะคะ เครื่องปรุงเราก็จะเป็นซอสน้ำมันหอย ซอสฝาเขียว น้ำตาลผงนัว เตรียมข้าวหอมมะลิ ซึ่งเป็นข้าวสวยนะคะ สวยๆไม่อา ไม่สวยไม่เอานะ เนยผัดกับกระเทียมนะคะ ให้มีกลิ่นหอม แต่อย่าไหม้นะคะ ค่อยๆผัดสักนิดนึง จะเติมน้ำมันพืชลงไปหน่อยก็ได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่หมูหมักเบคอนไส้กรอกที่เตรียมไว้ลงไปผัด ค่อยๆผัดเพิ่มไข่เข้าไปนะคะ ไข่กับเนื้อสัตว์ทั้งหมด เราก็มาค่อยมาคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วจึงเติมด้วยข้าวสวย ตอนช่วงผัดนะคะ ให้เข้ากัน อย่าใช้บี้ลงไปนะคะ แต่ใช้วิธีเอาตะหลิวสับๆเข้าไปนะคะ ตรงนั้นเราก็จะได้ออกมาเป็นข้าวผัดแสนอร่อยตามที่มีแม่เสียดายขาดต้นหอมผักชี แต่พี่ติ๋มก็ได้เติมมะนาวเพิ่มพริกลงไปด้วยเห็นไหมคะ น่าทานมากเลยค่ะ